สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะครับ มาพบกับโค้ชเก๋วันนี้กับมุมมองทองคำนะครับ ประจำวันอังคารที่ 28 แล้วนะครับสำหรับเดือนนี้เป็น ปลายเดือนแล้วล่ะนะครับ ที่เราจะมาดูว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวไปทิศทางไหนต่อนะครับ และเดือนนี้นะครับ เดือนที่5นะฮะโหแป๊บๆก็ปลายเดือน แล้วก็แป๊บๆก็จะกลางปีแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้นะฮะเพื่อที่เราจะได้เห็นจุดในการเข้าเทรดนะครับ ขอพาพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปดูที่ time frame week กันก่อนนะครับ ใน time frame week น่าสนใจครับสำหรับ week ที่แล้วเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงแบบเต็มแท่งนะครับ มุมมองว่ามีแรงขายจำนวนมากนะครับ และปรับตัวลงมาเนี่ย 13,000 จุดเลยทีเดียวค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเทรนเขายังคงเป็นเทรนอะไรนะครับ ในช่วงของ ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high เนี่ยโหทำ2สวิงตีขึ้นสวยงามนะครับ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับทุกคนทีนี้ในกรณีที่ยังคงมองว่าขึ้นได้อยู่เนี่ยขอนะว่ายังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุด low ตรงนี้นะครับ หรือไม่หลุดราคา 2,280 ตรงนี้ไปได้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ week นี้นะครับ เปิด week มานะครับ ก็ มีแท่งเขียวๆมาให้เราชื่นใจนิดนึงนะ แต่ไม่ได้หมายความว่านะครับเขาจะปรับตัวขึ้นต่อเลยไหมนะครับ หรือจะปรับตัวลงต่อนะครับ ต้องดูสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง 2 ทางนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นไปทำ high มากๆเลยนะครับ แต่ไม่สามารถยืนเหนือนะครับ 2,430 ได้นะครับ ต้องดูว่า week นี้นะครับ หรืออาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยที่จะเห็นว่าราคาจะไปในทิศทางไหนที่ชัดเจน นะครับ ทีนี้ขอไปดู time frame day กันต่อนะครับ เนื่องด้วย time frame day นะครับที่วางแผนกันมาหลาย ๆ ครั้งเลยเนี่ย ก็ยังคงติดรับสำคัญนะครับที่ส่งไปทำ high เดิมนะครับ และเราก็ได้นะครับรับชุดใหม่นะครับที่ส่งไปทำ high ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสวิงตรงนี้นะครับ และเป็นสวิงสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดโครงสร้างของโอ้โห QM buy ใน day นะทุกคนนะครับ QM buy ใน day นะครับ สอดคล้องครับ สอดคล้องกับ time frame week เมื่อกี้คือราคาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อด้วย pattern ชุดนี้ของ time frame day นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ QM buy กรอบไหนแล้วล่ะนะครับโอ้โห มา test ที่กรอบ QM buy พอดีนะครับ แล้วก็ใช้ตรงที่ราคาตรง 70.7 นะครับ เป็นจุดแรกที่ปรับตัวนะครับ ส่งราคาขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ว่านะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นไปเลยได้ไหมล่ะ หรือจะขึ้นจากตรงนี้เลยไหมล่ะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ มีโอกาสไหมครับที่ราคาจะลงมา test ที่ demand ข้างล่างมีนะครับ ยังคงมีโอกาสนะครับที่มุมมองว่าราคาเนี่ยอาจจะลงมา test นะครับที่ชุดล่างอีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปต่อ ภาพนี้ก็เป็นได้หรือนะครับหรือจะปรับตัวขึ้นไปเลย ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน แต่ว่าใน time frame day เนี่ยกรอบค่อนข้างจะกว้างนะครับ หลักหมื่นจุดทีเดียว เดี๋ยวเราขอพาไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงกันต่อนะครับ4 ชั่วโมงนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ราคานะครับได้มา test นะครับ supply ชุดนี้นะครับเป็นกลุ่มก้อนที่นะครับส่งราคาลงมานั่นแหละนะฮะนั่นแหละนะครับจะเป็นชุดนี้ของ 4 ชั่วโมงนะครับ ราคาขึ้นไป test ในเมื่อวานนะครับแต่ถ้าปรับตัวลงมามี demand ชุดไหนรับไว้ไหมนะครับ ที่ใกล้ๆที่สุดก็จะเป็น demand ชุดนี้นะครับ กรอบนี้นะครับที่แถวแถวราคานะครับ 2 3 1 6 นะครับ 2316 2317 นะครับ ขอเขียนราคาไว้ละกันนะครับเผื่อถ้าราคาปรับตัวลงมาเนี่ยพี่ๆก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับ มาเช็ค confirm ได้นะครับ ตรงชุดข้างล่างนี้ครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมาเรายังเช็ค confirm ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น QM buy นะครับ หรือว่าพฤติกรรมทองนะครับ หรือว่าจะเป็น Classic Divergence ก็ได้ในการเข้าเทรด buy ในชุดข้างล่างนะครับ ผมมองว่ามุมมองตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกทั้งเอาราคาใกล้ๆล่ะ มีมุมมองของ buy ไหม เนื่องจาก 4 ชั่วโมงตอนนี้ครับทุกคน ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงลงมานะครับ เป็นเทรนขาลงลงมา และกำลังขึ้นไป test supply นะครับ ใน time frame เดียวกันนะครับ แต่ลักษณะที่เขาขึ้นไปนะ ทำ2สวิงตีขึ้นไปด้วยนะครับ2สวิงตีขึ้นไปด้วยนะครับ มีโอกาสที่ราคาเขาครับจะ อาจจะปรับตัวขึ้นต่อไหมนะครับ หรือจะปรับตัวลงมาเลยก็เป็นได้นะครับทั้งสองหน้านะครับ ทีนี้นะครับถ้าเขาปรับตัวลงมาเลยนะครับ ก็จะ test supply ชุดนี้นะครับ แล้วปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็มีจุดที่ถ้าสามารถที่จะปรับตัวลงมานะครับ ชนะ low นะครับ ตรงแถว 2330 นี้ได้นะครับ ปรับตัวขึ้นไปเราก็จะมีpattern ให้ follow sell ลงมาหา demand ชุดข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าในกรณีนะครับที่เขาปรับตัวขึ้นต่อเลยนะครับ ตรง 4 ชั่วโมงเราก็จะเห็นนะครับว่า มี แอบมี demand ชุดนี้นะน่าสนใจนะครับ ชุดนี้ที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ low ตรงนี้ที่ยก high ขึ้นไป low ตรงนี้ที่ยก high ขึ้นไป ยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ ในชุดของ 4 ชั่วโมง รวมถึงนะครับ จุด throwback ตรงนี้ นะที่ราคามา test นะครับ มีโอกาสนะครับที่เดี๋ยวเขาจะปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้ว Test supply แล้วก็ปรับตัวลงมา test ที่ demand ชุดนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ทะลุชนะลงมาเหมือนภาพที่เราวาดเมื่อกี้นะครับ และปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ เราจะมองหา supply ถัดไปนะครับ ก็จะมี supply อีกก้อนหนึ่งนะครับ คือชุดนี้ของ 4 ชั่วโมง นะครับ แถวๆ 2370 ถึง 2380 นะครับ ตรงนี้ก็มีชุดราคานัยยะ 2380 อยู่ ที่เราสามารถที่จะ พิจารณาได้นะครับ 2380 นะครับ แถวนี้นะครับ 2370 เนี่ยจะอยู่กรอบนี้พอดีนะครับ แล้วก็ 2360 นะครับ ก็จะอยู่ในกรอบล่าง นะครับ ตอนนี้ราคามา test 2360 แล้วนะครับ ต้องดูว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือ 2360 ได้ไหมนะครับ ถ้าราคากลับขึ้นไปนะครับ ทุกคนแล้วยืนเหนือได้เนี่ย นะฮะ เราก็จะพิจารณาเทรด sell ในโซนถัดไปคือโซน 2380 นะครับ อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นการ sell สั้นแล้วล่ะ เพราะว่ามุมมองนะครับ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นไปจากตรงนี้ได้นะครับ เราจะมี แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 2007 นะครับ ถ้าชนะ 2380 ขึ้นไปมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึง 2407 ได้เลยนะครับทุกคนนะครับในชุดนี้นะแต่นี้นะครับเรายังคงโฟกัสที่ราคาปัจจุบันก่อน นะครับ ลองไปดูที่ time frame ที่เล็กลง นะฮะ ใน time frame ที่เล็กลงใน1ชั่วโมงก็สร้าง demand ไว้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นนะฮะทุกคน เป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมาเหมือน 4 ชั่วโมงเลยนะครับ สวิงใกล้ๆกันนะครับ สวิงใกล้ๆกันนะครับ ก็ถามว่า demand นะครับ แถวชุดนี้สามารถ buy ได้ไหม สามารถ buy ได้นะ ทุกคนถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมทองหรือมี QM buy ก็สามารถ buy ได้นะครับ ขอพาพี่ๆไปดูชุดราคาที่ 2347 นะครับ 2347 2347 นะครับ ตรงชุดทั้งกรอบ demand และ supply แถวนี้นะครับ ต้องขอให้รอ confirm ทั้งหมดนะ เพราะว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยเขาก็ปรับตัวมาจาก QM buy ของ day นะครับ แต่ใน time frame เล็กเนี่ยก็ยังคงมี supply ครับ คือ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงยังคงมี supply ตลอดทางเลย ที่สามารถที่จะกดราคาเนี่ยลงไปได้ด้วยนะครับ ลงไปต่อได้นะครับ อาจจะไปต่อถึง demand ของ time frame day ข้างล่างเลยก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นชุดแถวๆนี้นะครับ อาจจะเป็นชุดเรื่อง อาจจะเกิดการพักตัวก็ได้นะครับ หรือว่า จะเกิดการนะครับ ไปต่อในทางใดทางหนึ่งที่ชัดเจนก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ แล้วก็เมื่อวานเป็น Bank Holiday นะครับ วันนี้เนี่ยตลาดอาจจะเริ่มวิ่งมี volume ที่มากขึ้นนะครับ ผมก็จะขอให้กรอบนะครับ กรอบ sell กับกรอบ buy ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ทุกคนประมาณนี้ละกันนะครับ ตรงชุดเล็กเนี่ยก็มีขาขึ้นตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ในชุดใหญ่ ก็เป็นขาลงนะครับ ในชุดของ 4 ชั่วโมงเดิมเนี่ยก็เป็นขาลงแล้วเรากำลังมา test supply เนี่ยที่เป็นขาลงของชุดด้านบนลงมา ฉะนั้นตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะรอ confirm ได้ buy ก็ buy ได้นะ sell ก็รอ confirm buy ก็รอ confirm เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอวางกรอบราคาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนในการที่เราจะมองหน้าเทรดภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ หรือตลอดจนถึงสัปดาห์นี้นะครับมีโอกาสมา test กรอบโซนพวกนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ QM by day นี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ถ้าเกิดเทรด QM by day เนี่ย SL มันคือข้างล่างนะฮะทุกคน ไกลอยู่ เกินครึ่งหมื่นนะค่อนข้างจะไกลนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิด confirm อีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ มุมมอง 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็อาจจะเป็น confirm อีกชุดหนึ่งก็ได้นะอาจจะเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ในชุดกลุ่มก้อนแถวนี้อาจจะเป็นกลุ่มก้อน ในการพักตัว ก่อนที่ราคานะครับ จะ take action จาก QM buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ คือมุมมองภาพใหญ่อะ day กับ week ก็ยังคงมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ day ก็มองว่าเป็นเทรนขาขึ้นและมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่ ฉะนั้นนะครับในก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปตามทิศทางของ time frame week กับ day เนี่ยราคาใน time frame เล็กเนี่ยก็จะต้องเริ่มสร้างโครงสร้างเทรนขาขึ้นไปก่อนนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยจะทำลายเทรนขาลงของ time frame เล็กลงมาที่ลงมาได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเข้ากรอบโซน demand หรือ supply เราก็จะรอพิจารณา confirm เข้าเทรดได้ตาม กรอบโซนนั้นๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะก็ฝากไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ รักและสนุกในการเทรดนะครับ แล้วก็ รอในจุดที่ใช่นะฮะเทรดในจุดที่เราฝึกฝนมานะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเก๋ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ